สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ก็ เมื่อเช้าอ่ะฝันแปลกมากเลยนะ คือเมื่อเช้าอ่ะ เราฝันว่าเมื่อเช้านะ เราฝันว่าเราอยู่ในบ้านที่กรุงเทพ แล้วทีเนี้ย เราอ่ะในความฝันนะ เราเห็นมีไอเนี่ย ชิ้นส่วนของมนุษย์น่ะตกอยู่ที่พื้นบ้าน เป็นแขนคน แล้วก็พอเราไปเปิดในตู้เย็นนะ พอเราเปิดตู้เย็นน่ะ เราเจอเนื้อสัตว์ในตู้เย็นน่ะ เยอะแยะไปหมดเลย ในตู้เย็นเนี่ยมีแต่เนื้อสัตว์ทั้งนั้นเลย แล้วทีเนี้ยเราก็พบว่า มันมีไอ้นี่ด้วยนะ เท้าของหมี มีแขนคน มีเท้าของหมี มีเนื้อสัตว์ในตู้เย็น แล้วก็ ด้านนอกเนี่ยจะมีข้าวสารน่ะเยอะเลย จะมีข้าวสารนะอยู่ประมาณ20ถุงอ่ะ เยอะมาก แล้วก็มีมาม่า เป็นมาม่ารสหมูสับ มาม่ารสหมูสับซองเหลืองๆเนี่ย เป็นลังๆเลยนะ ในฝันเนี่ยเห็นมาม่าเนี่ยเป็นลังเลย ข้าวสารมาม่า แล้วก็เนื้อสัตว์ในตู้เย็นจำนวนมาก มีเนื้อสัตว์ในตู้เย็น แล้วก็มีแขนคนตกอยู่ที่พื้น แล้วก็มี เท้าของหมีอ่ะ เหมือนเป็นการไอ้นี่เลยนะ เหมือนเป็นการ ตุนเสบียงอ่ะ เหมือนใบ้หวยเลย ก็ ฝันเห็นยักษ์กินเนื้อคนอะไรแบบเนี้ย มันตีว่าถ้าฝันเห็นยักษ์กินเนื้อคนนะ มันตีว่า คนคนนั้นน่ะ จะมีอำนาจวาสนา มีคนยำเกรงในบารมี ฝันเห็นยักษ์เนี่ยแปลว่าจะมีอิทธิพล มีอำนาจบารมี มีคนเกรงขามมาก ยิ่งถ้าฝันเห็นยักษ์กินเนื้อคนเนี่ย ยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งมีบารมีในตัว มีคนยำเกรง มีคนเกรงกลัว แต่ที่เราฝันเห็นมาม่า เห็นข้าวสาร เห็นเนื้อสัตว์ เห็นเนื้อคน เห็นเนื้อหมีเนี่ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะต้องตีความยังไง ควรจะตีความยังไงเมื่อเราฝันแปลกๆ ควรจะตีความยังไงถึงจะถูกต้องที่สุด เพราะว่าถ้าเป็นดูในตำราเนี่ยมันไม่มีไง อย่างฝันเห็นข้าวสารน่ะ ในตำราทายดีนะ ฝันเห็นข้าวสารเนี่ยแปลว่าจะได้เงินก้อนโต เงินทองอ่ะจะไหลมาเทมา แต่ฝันเห็นมาม่าเนี่ย ฝันเห็นมาม่าเนี่ยในตำรามันไม่ได้บันทึกไว้เว้ย ทีนี้เราก็เลยจะมาใช้ไพ่ทาโร่ เราก็จะมาใช้ไพ่ทาโร่เปิดทำนายความฝันกันนะคะ จะใช้ไพ่ทาโร่78ใบ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ใบแรกก็ Hermit เลยค่ะ ฝันเนี้ยเป็นฝันที่เทวดาดลใจนะ เป็นความฝันที่แบบเทวดาดลใจอ่ะ เพราะ Hermit ก็คือ ครูบาอาจารย์เทวดา Hermit จะเป็นตัวแทนพระฤาษี108นะคะ เนี่ย Hermit นะ ก็อาจจะเป็นปู่ ฤาษีดลใจให้ฝันก็ได้นะ โอ้ ได้10เหรียญด้วย แสดงว่าหลังจากนี้กำลังจะได้เงิน ฝันแบบนี้เป็นฝันดีค่ะ แปลว่ากำลังจะได้เงินก้อนโต กำลังจะได้เงินก้อนโต ความรักจะสมหวังนะคะ จะมีคนมา แต่ไพ่ใบนี้จะเกี่ยวกับพวกแบบ น้ำมนต์ด้วยอ่ะ ก็คือไพ่ใบนี้แปลว่า จะมีเสน่ห์ จะมีคนมารัก มีคนมารัก มีคนมาชอบ มีเสน่ห์ค่ะ เป็นไพ่ดีค่ะ แล้วก็ได้ไพ่เดอะซันด้วยนะ ก็เป็นความฝันที่ดีนะ แปลว่า จะมีความสุขสนุกสนานสดชื่น ทีนี้เรามาดูว่าฝันเห็นมาม่าเนี่ย มาม่าสีเหลือง มาม่าซองสีเหลืองรสหมูสับ ทำไมต้องรสหมูสับ ได้ราชินีเหรียญนะ ก็ดีเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะ จะมีทรัพย์สินเงินทอง จะหาเงินได้มาก แล้วก็ได้ไพ่กงล้อมหาสมบัตินะคะ ก็มีดวงนะที่ว่าอาจจะถูกหวยก็ได้ อาจจะถูกหวยก็ได้ มีคนมารักมาชอบ แล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องเนี่ย เรื่องหวย เรื่องทรัพย์สินเงินทองเนี่ยจะมีเข้ามานะ จะมีการเดินทางนะ อันนี้เป็นรูปจิ้งจก มีสิงโต จะได้รับความช่วยเหลือทางด้านหน้าที่การงานน่ะ จากผู้ชายราศีสิงห์ จะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการงานน่ะ จากชาวราศีสิงห์ ทีนี้ลองมาดูออราเคิลดู ออราเคิล ได้ไพ่พระนางมารีแองตัวเน็ตนะ ก็จะเกี่ยวกับงานไอเนี่ยงานเลี้ยงอ่ะ ในอนาคตเนี่ยอาจจะไปได้ อาจจะ ไปงานเลี้ยงอ่ะ อาจจะงานแต่งงาน งานบวช งานแต่งงาน งานเทศกาลอะไรสักอย่างอ่ะ เป็นพวกงานเลี้ยงอ่ะ จะมีชื่อเสียงในสายงาน จะมีคนสนใจเยอะ จะได้ร้องคาราโอเกะ จะได้ร้องเพลง จะมีชื่อเสียง จะมีคนสนใจเยอะ จะได้ร้องเพลง ร้องคาราโอเกะอะไรพวกเนี้ย Singing Contest มีดวงจะได้เดินทางไกลนะ จะได้เดินทางไกล ปัญหาที่เผชิญอยู่เนี่ย เป็นปัญหาที่แก้ไขได้ยากนะคะ ทีนี้มาดูคำแนะนำจากไพ่พระพิฆเนศ จะใช้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ ดู พระพิฆเนศท่านมีชายาสองคนนะคะ ชื่ออะไรจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร แต่ท่านมีชายาสองคน คำแนะนำก็คือควรจะหาเงินสองทางค่ะ พยายามหาเงินสองทางอ่ะ ถึงจะอยู่ได้ ต้องใช้สติปัญญานะ นี่เป็นจักกะที่อยู่บริเวณสมองอ่ะ ต้องใช้สติปัญญาอย่างมากในการแก้ปัญหา สติปัญญาเท่านั้น พระเนตรนะคะ เราจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณอาจจะแบบ เขาเรียกอะไรนะ จุดใต้ตำตออ่ะเหมือนกับว่าไม่สามารถมองเห็นปัญหาที่อยู่ใกล้ตัวได้แต่สามารถมองเห็นปัญหาที่อยู่ไกลตัวได้อ่ะเหมือนปัญหาต่างๆเนี่ยนะคือต้องแก้ ปัญหาต่างๆเนี่ยต้องแก้ปัญหาที่ใกล้ตัวก่อน จะต้องแก้ปัญหาที่ใกล้ตัวก่อน ก่อนที่จะไปแก้ปัญหาไกลตัวนะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะก็ relaxation นะคะการพักผ่อน ไพ่ใบนี้สะท้อนว่าคุณน่ะเครียดมากจนเกินไปถ้าคุณเครียดให้น้อยลงทำงาน ให้น้อยลงพักผ่อนให้มากขึ้นรู้จักคลายเครียดเนี่ยอะไรอะไรก็จะดีขึ้นค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะ